น้ำมีประโยชน์มากมาย กินก็ได้ชำระล้างก็ดี ในทุกๆวันต้องใช้น้ำทุกที ไม่มีน้ำเราลำบากกาย เราต้องช่วยกันรักษา เพราะน้ำทุกหยดมีค่ามากหลาย หมดน้ำลงไปเมื่อไร เราทุกคนต้องตายแน่นอน สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ เรายังอยู่ในเรื่องของน้ำนะคะ และในวันนี้นะคะครูเก๋ก็จะมาสอนเด็กๆในเรื่องของประโยชน์ของน้ำนะคะ ประโยชน์ของน้ำมีอยู่หลายอย่างนะคะ เช่น เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำ เป็นแหล่งท่องเที่ยว ใช้ในการอุปโภคบริโภค ปลูกพืช เลี้ยงสัตว์นะคะ เด็กๆรู้ประโยชน์ของน้ำมีเยอะขนาดนี้แล้วนะคะ เราก็ต้องช่วยกันดูแลรักษานะคะ โดยไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำ และช่วยกันใช้น้ำกันอย่างประหยัดนะคะ ในสุดท้ายนี้นะคะครูเก๋ก็จะมีเพลงสนุกๆมาฝากเด็กๆนะคะ ให้เด็กๆได้เคลื่อนไหวกันนะคะ แล้วพบกับครูเก๋ใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปลาปู กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคู ตาก็จ้องแลดู เพราะในคูมีหอยปูปลา
สวัสดีค่ะ กิจกรรมสร้างสรรค์ในวันนี้นะคะครูเก๋ก็จะพาเด็กๆมาเป่าสีน้ำตามจินตนาการนะคะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ในวันนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกนะคะ สีน้ำค่ะ พู่กันค่ะ หลอดกาแฟค่ะ แล้วก็ ใบงานนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นแรกนะคะครูเก๋ก็จะผสมสีน้ำนะคะ กับน้ำเปล่านะคะ จากนั้นนะคะครูเก๋ก็จะเอาสีน้ำนะคะที่ได้ที่ผสมไว้นะคะหยดลงไปที่ใบงานนะคะ จากนั้นนะคะเราจะใช้หลอดกาแฟนะคะ เป่าสีเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะใบงานของครูเก๋เด็กๆอย่าลืมถ่ายภาพและคลิปวิดีโอส่งมาในไลน์ห้องเรียนนะคะพบกับครูเก๋ครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ